คุณผู้ชมมีเหตุการณ์หนึ่งที่จังหวัดภูเก็ตค่ะเรื่องรถพยาบาลที่เล่าให้ฟังเขาบอกว่ารถพยาบาลเนี่ยขับไปแล้วจังหวะนั้นมันจะมีแท็กซี่อยู่คันหนึ่งแท็กซี่ป้ายเขียวคือเป็นเขาบอกเป็นแท็กซี่ของสนามบินรถแท็กซี่เนี่ยไม่ยอมให้รถไปรถกู้ภัยพยายามเหมือนกับจะเบี่ยงออกทางขวาแต่สุดท้ายไปไม่ได้ชนกันอยู่ในนี้เรื่องที่เกิดขึ้นทำให้ผู้ป่วยฉุกเฉินซึ่งอยู่ภายในรถพยาบาลคันดังกล่าวเห็นบอกว่าเสียชีวิตนะคะ
อ๋อ ล่าสุดคุณผู้ชมครับทีมข่าวนะครับลงไปในพื้นที่ต้องบอกคุณผู้ชมว่าถนนที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ตรงบริเวณถนนกำมะลาป่าตองอำเภอกะทู้จังหวัดภูเก็ตแล้วเหมือนที่พี่ฝ้ายบอกไปคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้น่าเสียใจนะครับเพราะว่าคนที่อยู่ในรถชื่อว่าคุณลุงประดิษฐ์แกอายุ77ปีคือแกเนี่ยหน้ามืดในสวนทุเรียนแล้วปรากฏว่าญาติๆมาเจอก็เลยรีบนำตัวเนี่ยส่งโรงพยาบาลทีมข่าวลงไปในพื้นที่ครับไปเจอกับลูกสาวนะฮะของลุงประดิษฐ์ปรากฏลูกสาวชื่อว่าคุณเมย์ลูกสาวเนี่ยเสียใจมากเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลายเป็นว่าลุงประดิษฐ์เสียชีวิตนะเพราะว่ารถพยาบาลเนี่ยคุณผู้ชมรถกู้ภัยเนี่ยไม่สามารถที่จะพาลุงประดิษฐ์เนี่ยไปถึงโรงพยาบาลได้คุณเมย์ก็เล่านะฮะบอกว่าวันที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยตอนนั้นเนี่ยเป็นสักประมาณช่วงสายตอนนั้นพ่อของเธอเนี่ยลุงประดิษฐ์เนี่ยกำลังไปดูคนงานขึ้นเก็บสตอซึ่งมันกลางวันนะพี่ฝ้ายแดดก็ร้อนค่อนข้างจัดเลยนะฮะปรากฏว่าสักช่วงประมาณ
ค่ะ
11 โมงอยู่ดีๆมีคนงานเนี่ยมาเห็นว่าพ่อเนี่ยนอนสลบอยู่เลยรีบแจ้งญาติและก็เจ้าหน้าที่ให้รถกู้ภัยเนี่ยมารับส่วนตัวเธอบอกจริงๆนะถ้าสมมุติว่ารถกู้ภัยที่พาคุณพ่อไปส่งโรงพยาบาลไม่เจอเหตุแบบนี้ไม่แน่คุณพ่ออาจจะมีชีวิตอยู่ต่อก็ได้ครับ
แล้วแกน่าจะก้มเงยก้มเงยแล้วแกก็เป็นลมใช่ค่ะเป็นลมกว่าจะ
เป็นลม
คนที่เห็นนะคะก็คือ คนเมียนมาที่ปีนต้นสตอลงมาเจอปุ๊บก็ไปบอกกับ
ครับ
น้าที่เช่าบ้านค่ะแล้วน้าที่เช่าบ้านก็ไปบอกพี่สาว
อืม
พอไปบอกพี่สาวปุ๊บก็ช่วงระยะเวลากว่าเขาจะมามองเห็นว่า
อืมอืมอยู่ตรงไหน
คุณพ่อเป็นลมอยู่ก็ใช้ระยะเวลาแล้วก็กว่าจะไปเดินไปบอกพี่สาวอีกก็มันก็ใช้ระยะเวลา
อ่าอ่า อืม อืม
คุณผู้ชมคะช่วงเวลาที่รถกู้ภัยของโรงพยาบาลไปรับตัวผู้ป่วยมาคือ 8:15 น.และเขาก็รีบอย่างถึงที่สุดแล้วพอขับมาถึงตรงนี้ออกทางขวาไม่ได้เพราะว่าแท็กซี่จอดแช่อยู่แล้วสุดท้ายเสียชีวิตคือ 8:45 น.นะคะทุกอย่างเกิดขึ้นภายในระยะเวลาเสี้ยววินาทีแล้วพฤติกรรมแบบนี้มีความผิดล่าสุดตำรวจของสภ.กำมะลาตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วเจอตัวคนขับรถแท็กซี่คันดังกล่าวเรียกมาสอบปากคำแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาเรื่องของการขับขี่กีดขวางรถฉุกเฉินละเมิดสิทธิ์ของผู้ป่วยแล้วคนเห็นเหตุการณ์เขาบอกนะรถพยาบาลเนี่ยจริงๆพยายามออกขวาแต่เหมือนแท็กซี่อ่ะก็เหมือนกับแบบพยายามจะพุ่งขึ้นไปชน
เหมือนชนเลยอ่ะ
เหมือนตั้งใจค่ะให้รถกู้ภัยเนี่ยไปต่อไม่ได้มีพยานในเหตุการณ์แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ
เบียดเลยอ่ะ ครับ ไม่อยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซ้ำเลยนะครับ